สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีลิงก์กับตัวแอปพลิเคชันเพื่อที่จะควบคุม ATS ตัวนี้นะครับนี่มี Sonoff Basic อยู่ด้านในนะครับก่อนอื่นนะครับให้เราไปดาวน์โหลดแอปตัวนี้มาก่อนนะครับ eWelink นะครับก็มีทั้งใน App Store ทั้ง Play Store อะไรใครใช้อันไหนก็ไปโหลดอันนั้นจากนั้นมานะครับ เราก็จะเข้าแอปไปนะครับก็ให้ไปลงทะเบียน Register ให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องลงทะเบียนอะไรมากมายแค่กรอกเบอร์มือถือก็ใช้งานได้นะครับทีนี้พอเข้าหน้าแอปมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรมากมายที่ผม add ไว้แล้วนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมา add เจ้าตัว ATS ตัวนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเมื่อเราเข้ามาตรงนี้แล้วเราก็เข้าไปตรงบวกอุปกรณ์นะครับ ปึ๊บแล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ กดเข้าไปนะครับทีนี้นะครับที่จริงมันเชื่อมต่อได้หลายรูปแบบนะครับแต่เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาเชื่อมต่อแบบที่ว่าติดง่ายๆนะ เราเข้ามาตรงด้านล่างตรงนี้นะครับนี่ตรงคำว่าโหมด ความเข้ากันได้ของอุปกรณ์นะครับกดเข้าไปเลยนะ ปึ๊บ ทีนี้มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็ให้เรากดถัดไปนะครับ ทีนี้ ให้เราไปเชื่อมต่ออุปกรณ์Wi-Fi router ที่เป็นคลื่น 2.4G นะครับในโหมดการตั้งค่าของเรา นะครับเข้าไปปุ๊บนะครับก็เข้าไปตั้งค่า Wi-Fi นะครับเราก็เลือกนะครับเลือกคลื่น 2.4G ใครเชื่อม 5G อยู่นะครับ ให้เปลี่ยนไปเชื่อม 2.4G ซะก่อนในข้างต้นนะครับค่อยเปลี่ยนมา 5G ทีหลังนะโอเคตอนนี้ผมก็เชื่อม 2.4G แล้วนะทีนี้ก็กลับไปหน้าแอปเหมือนเดิมนะครับ กดถัดไปนะครับ ทีนี้ ตัวแอปนะครับจะบอกให้เรานะครับไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ตัว Sonoff ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ไปสู่โหมดเชื่อมต่อกดตัวสีฟ้าตรงนี้นะครับ ปุ๊บ ทีนี้เราให้ไปที่หน้า Wi-Fi อีกเหมือนเดิมนะครับ ลืมบอกนะเมื่อเรากดเมื่อกี้แล้วนะครับทีนี้ให้เรามากดปุ่มตรงเจ้า Sonoff ตรงนี้นะครับไอ้ปุ่มดำๆตรงนี้กดแช่ไว้จนไฟสีฟ้าที่กระพริบอยู่ จะเปลี่ยนจังหวะเป็นการกระพริบเร็วนะครับ อันนี้ยังไม่ใช่นะนี่เมื่อเป็นแบบนี้กดแช่ลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ จนกว่าจะเป็นกระพริบเร็ว นี่เห็นไหมนี่มันจะเป็นกระพริบเร็วต่อเนื่องแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนี่ Wi-Fi มันจะโผล่ขึ้นมาให้เรามาเชื่อมต่อนี่มาแล้วนี่เห็นไหม นี่ชื่อมันก็จะขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับให้เราเกาะ Wi-Fi จุดนี้ไปนะครับให้เราเชื่อมต่อเข้าไปรหัสก็คือ1ถึง8นะครับ นะ1 2 3 4 5 6 7 8ทีนี้ก็กดเข้าร่วม รอสักพักมันจะเชื่อมต่อ ตัว Sonoff ตัวนี้นะครับนี่ เมื่อมันเชื่อมต่อเกาะ Wi-Fi ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เรากดกลับไปที่แอป eWelink เหมือนเดิมนี่เห็นไหม กดเข้าร่วมปุ๊บ นี่เห็นไหมแค่นี้นะครับมันเชื่อมต่อง่ายนะ เหมือนจะหลายขั้นตอนแต่ที่จริงไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับที่เหลือก็เกือบจะเสร็จแล้วนี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือการเชื่อมต่อสมบูรณ์แล้วมันจะขึ้นมาในชื่อ Basic นะครับนี่ Basic R2 นะให้เราเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์นะครับเราจะตั้งชื่อที่เรา คุ้นเคยนะครับ ให้เปลี่ยนชื่อจากBasic R2 เป็นนะครับ ATS นะครับนี่ โอเค แค่นี้แล้วก็กดเสร็จสิ้น ปุ๊บนี่ตอนนี้เราก็เพิ่มอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูไฟที่ตรงนี้มันจะติดค้างเห็นไหม นี่ ไฟที่ Sonoff มันจะติดค้างแบบนี้นั่นคือการเชื่อมต่อที่สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับใครเชื่อมต่อไม่ได้ก็เริ่มขั้นตอนใหม่ตามที่ผมได้อัดคลิปให้ฟังเมื่อกี้นะทีนี้เดี๋ยวมาลองกันดู เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้ว เราก็ค้นหาชื่อที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นี่ ATS นะครับ นี่กดเข้าไปนะ ทีนี้เราจะมาลองทดสอบ สั่งงาน ปุ๊บนี่เห็นไหม ปุ๊บ โอเค ก็แค่นี้เองง่ายๆนะครับการสั่งเปิดคือการสลับมาโหมด A นะครับก็เหมือนว่าเปิดให้ Inverter ใช้งานฝั่ง Inverter ก็คือฝั่ง A นั่นเองนะครับถ้าปิดก็คือมันจะสลับมาฝั่ง B นั่นเองนะครับก็เหมือนเปิดปิด Inverter นั่นแหละนะครับแต่ ไม่ว่าเราจะสลับอยู่โหมดไหนนะครับสมมุติว่าเราเปิดอยู่โหมด A ก็จริงแต่ถ้าไฟจาก Inverter ดับมันจะเด้งกลับมา B โดยอัตโนมัตินะครับถ้าสลับผ่านแอปแบบนี้นะครับเหมือนกันในกรณีที่เราสลับมาอยู่ฝั่ง B ถ้าเกิดไฟฝั่ง B ดับมันก็จะเด้งมาฝั่ง A เองอัตโนมัติไม่เกี่ยวกับว่าเราจะกดหรือไม่กดนะครับแต่คำสั่งในเมื่อถ้าในกรณีไฟมาทั้ง2จุดมาทั้ง A และ B นะครับมันจะทำงานตามคำสั่งที่เราเลือกไว้นะครับเราเลือก A มันก็จะอยู่ A ในกรณีที่ไฟมาทั้ง2เส้นนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะ ทีนี้ อีกนิดนึงนะครับ สิ่งที่เราต้องตั้งค่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือว่าเราจะตั้งให้สถานะของ สวิตช์ตรงนี้นะครับ มันจำค้างสถานะก็ความหมายก็คือว่านะครับ อย่างกรณีเราเลือก A อยู่แบบนี้เห็นไหม เราเลือก A อยู่เกิดไฟฝั่ง A ดับปุ๊บนะครับ มันก็จะสลับไปฝั่ง B นะครับ ทีนี้พอไฟฝั่ง A กลับมาปุ๊บนะครับ Sonoff มันจำสถานะตัวเองไม่ได้ว่าก่อนหน้านี้มันอยู่ฝั่ง A นะครับนี่เจ้า Sonoff ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ มันจำไม่ได้ว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่ไฟจะดับมันอยู่ฝั่ง A เราต้องไปตั้งให้มันจำสถานะก่อนหน้านี้ซะก่อนนะครับ โดยการนะครับนี่ เข้ามาตรงติ่ง 3 จุดตรงนี้นะครับ ปุ๊บนี่เข้ามาตั้งค่าเลื่อนลงมานะครับ นี่ สถานะ power on นะครับนี่ให้เราตั้งเป็น จดจำนะครับ ไม่รู้ถ้าภาษาอังกฤษมันจะขึ้นว่าอะไรนะครับ จดจำสถานะทำงานล่าสุดนะครับนี่จดจำการทำงานล่าสุดกดไปแล้วก็บันทึกนะครับนี่แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เจ้า Sonoff ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าไฟดับไฟมากี่ครั้ง มันจะจำสถานะก่อนหน้าเสมอนะครับ สมมุติว่าก่อนหน้าเราสลับไว้ฝั่ง B มันก็จะอยู่ฝั่ง B นะครับ ก่อนที่ไฟจะดับเราสลับไว้ฝั่ง A เมื่อไฟมาอีกครั้งมันก็จะอยู่ฝั่ง A ตลอดอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูนะเดี๋ยวผมจะถอดปลั๊กฝั่ง A นะครับ ไล่สายก่อนฝั่ง A อยู่ไหน นี่นะครับ ผมจะถอดปลั๊กฝั่ง A ออกนะครับ ตอนนี้เราตั้งไว้โหมดฝั่ง A อยู่นะ ปุ๊บนี่ถอดฝั่ง A ออกปุ๊บนะครับ มันสลับมาฝั่ง B นะครับ ทีนี้เมื่อ A กลับมาทำงาน นะครับ มันจะจำสถานะล่าสุดนะครับ นี่เห็นไหม มันก็จะกลับมาทำงานแล้ว นะครับ ไม่ว่าเราจะเลือกอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าไฟหายมันจะเด้งกลับไปกลับมาอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเรามาสลับตรงนี้นะครับ สลับ B นะครับ อย่างอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าเรามาบิดสวิตช์ manual ตรงนี้แอปพลิเคชันจะไม่มีผลแล้ว เพราะว่าเราบิดเป็น manual ก็คือล็อกไว้ฝั่ง B นะครับ ถ้าไฟฝั่ง B ดับมันก็จะไม่สลับมาฝั่ง A แล้ว เพราะว่าเราล็อก B ไว้ตลอดนั่นเองนะครับนี่ A ก็เหมือนกันนะครับ ล็อก A มันก็จะอยู่ A ตลอดนะครับ นะ นี่ A B นะโอเคเมื่อกี้เลยนิดนึงนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ